ววสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนี่ค่ะเค้กเจ้าเดิมอีกแล้วค่ะเอดูหนนี่เค้กโชเลอร์โอมิเซวอสเตะรู้แต่ว่าอ่านชื่อยากอะคะ่ะจมริโนแต่ว่าจำหน้ากล่องกับอาถุงที่ซื้อได <laughs> ้นะคะนี่ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้นนค,ค่ะคุคงจะหมอที่ห้อโมริโนโมรินโนน,นั่นとかなんだけ ไม่อิสมุติจะใคเตะน่อยไปป๊ดกได้ปกกัน่ราคห่ได้บกให้ค่ะคราวนี้ตัวใหม่ค่ะเค้กร้านเดิมค่ะอืแต่ว่าพอดีว่าเอามาเนี่ยอ่อตรงหัวมนล้มมาค่ะมันก็เลยเตัวครีมก็เลยเละไปหน่อยให้โซสุปเะอรอคบออร่อยมากคนตัวนี้มีกังคนตัวมีกังโซอืมอร่อย นั่นสิเออเออจริงเหรออืออะอะนี่นะคะตัวสามตัวนี้นะคะก็เป็นตัวใหม่กันค่ะที่เรายังไม่เคยลองทานมาแล้วจัดการเลยどうคนตัวนี้มีการมีกาเรในาากู เอ๊นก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 คุ้มคุ้มん、นอะคุ้มคุ้มดฉันอ๋อใช่ดอจาจารย์ทำจริงเหระนกนกนกอ๋อใช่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 ใใช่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 ใ่ใ ครีมทว่าทว่านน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  แล้วก็มันแบบเพราะว่าวอเรนจ์น่ากอร่อยสิแบบจากครีมแล้วก็น้ำส้มอะรรมคืออร่อยสินะโอ้โหี่ะตัาฉันโอ้โหเนี่ยออร่อยแล้วก็มีเป็นปลิ้นข้างในโอ้โหอันนี้อร่อยสินะข้างในเป็นเนื้อเป็นเนื้อปริ้นอเป็นอ่าเาเรียกอะไรปลิ้นเลยค่ะอร่อยอมอร่อยค่ะ แล้วกินยิ่งเฉพาะกินตอนดมหัวนะคะมันจะมีเป็นไอ้นี่คนะคะอร่อยมันจะแบบมันจะเปรี้ยวอมหวานแล้วก็มันอะไรอย่าเงี้ยครีมผสมรสเงี้ยค่ะอืมเดี๋ยวคนาโซ่มาจ่ะมาดูหน้ากากสยเพราะหน้ากากนี่เขาจะมีไอ้หน้าข้างในเนี่ยจะเป็นชั้นๆมีลูกเล่นนาดูสิไม่กลัวสบไปอืมไปเดี๋ยวดื่มค่ะให้เด้อโซ่ หมือนเดิมนะคะข้างในเนื้อเขาจะแบบว่ามีลูกเล่นด้วยสิคะมาจะุ้นนก็ดอคชิมุชิอ๋อคือก็อร่อยนะคะแต่ว่าพอมากินส้มแล้วอะส้มแบบเขาจะอร่อยมากค่ะคงก็เลยแบบเอ๊ะข้างในนี้เขาเป็นกันะมิคานอชิมอชิอชิอชิะคุณคุณไม่รูอะยับยับยับค นื้อเป็นช้นนะองท่านคนเน้นเนี่ยคนเนี่ยเนื้อเนื้อทั้งครีมอ่าทั้งขมแบบนิดนิดขมนิดนิดของชาเขียวอร่อยอ่ะอืมคืออร่อยคนละแบบอืมอร่อยคนละแบบแต่อันนี้คือชาเขียวเนี่ยเขาจะชาเขียวเนี่ยเขาจะแบบว่ามีรสขมนิดนิดนะคะของชาเขียวอร่อยคนละแบบ プリプリはもおいしいけど、やっぱこれが美味しいな。味は色々のおなじじゃない、ね。ト、うん、ニマート,トニー。美味しいよ今。今日は本当にあの、チョッケーあアニマでも、うん、あの、一本だけ他のお客さんが。おい,い,なこれ美味し,いしいよ。うん、でも、うん、でもこれ好き。 อร่อยคนละแบบค่ะอืมอันนี้เขาเก่งนะคะเขาทำแบบอะไรที่แบบว่าเออเอาเอา,เอาผลไม้มาทำกับเค้กแล้วใช้เนื้อผลไม้เยอะๆเนี่ยแล้วนำปริ้นอะไรทุกอย่างมาทำให้เข้ากันด้วยะคะ่ะอือร่อยนะยกกระตะนนี่อโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราสองคนขอตัวทานเค้กก่อนนะคะสวัสดีค่ะ